Art. Art. I love art. Music.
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 We love music.
We love music.
Now I'm going to make things a little bit harder.
สวัสดีครับ วันนี้ครูไก่จะพานักเรียนทุกคนไปเรียนวิชานาฏศิลป์เรื่ององค์ประกอบนาฏศิลป์นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 มาตรฐานส 3.1 ตัวชี้วัดป 5/1 บรรยายองค์ประกอบนาฏศิลป์ ครูผู้สอนครูโยวฤษาเลิศสิริและครูไก่อดิศักดิ์ประกอบธรรมครับ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยนะครับ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์จะหมายรวมไปถึงการร้องรำทำเพลง ดังนั้นองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการร้อง การบรรเลงดนตรี และการฟ้อนรำนะครับ ทั้งนี้เพราะการแสดงออกทางนาฏศิลป์ไทยนะครับ จะต้องอาศัยบทร้องทำนองเพลงประกอบการแสดง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาเป็นนาฏศิลป์ไทยนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือจังหวะที่ใช้ในการแสดง จังหวะนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ใช้ในการสร้างสรรค์การแสดง ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ มีทั้งการแสดงที่มีจังหวะช้า จังหวะเร็ว และจังหวะปานกลางนะครับ ผู้แสดงต้องสามารถเข้าใจจังหวะในการแสดงได้นะครับ ซึ่งจะทำให้การสร้างสรรค์การแสดงมีความงามนะครับ มีความพร้อมเพรียง เช่น ในการแสดงระบำหมู่ต่างๆนะครับ เมื่อผู้แสดงเข้าใจจังหวะก็จะสามารถสร้างสรรค์การแสดงให้มีความพร้อมเพรียงสวยงามได้นะครับลองไปชมตัวอย่างกันนะครับ ในระบำลพบุรีนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนจะมีความพร้อมเพรียงกันนะครับ เห็นไหมครับรำเป็นคู่ก็ต้องมีความพร้อมเพรียงนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น เนื้อร้องและทำนองเพลงนะครับ เนื้อร้องและทำนองเพลงนะครับการแสดงลีลาท่ารำแต่ละครั้งนะครับจะต้องสอดคล้องตามเนื้อร้องและทำนองเพลงนะครับทั้งนี้เพื่อบอกความหมายของท่ารำถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในการแสดงได้ตามเนื้อเรื่องนะครับตลอดจนสามารถสื่อความหมายให้กับผู้ชมเข้าใจตรงกันได้นะครับเช่นการแสดงอารมณ์รักนะครับผู้รำจะประสานมือทาบไว้ที่หน้าอกนะครับใบหน้ายิ้มละไมนะครับสายตามองไปยังตัวละครที่รำคู่กันเป็นต้นนะครับ อย่างในภาพนี้จะเป็นทศกัณฐ์เกี้ยว เบญจกายนะครับ ไปชมตัวอย่างกันนะครับ
เข้า ชิด พิษสะดุ ไม่วางตาเอ่ย
โอเคครับ ต่อไป จะเป็น ภาษาท่าทาง นาฏศิลป์นะครับ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะครับในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะครับมนุษย์เราใช้ท่าทางประกอบการพูดหรือบางครั้งนะครับมีการแสดงสีหน้าความรู้สึกนะครับเพื่อเน้นความหมายด้วยนะครับในทางนาฏศิลป์ภาษาท่าเปรียบเสมือนเป็นภาษาพูดนะครับโดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมานะครับแต่อาศัย ส่วนประกอบอวัยวะของร่างกายนะครับเช่นแขนมือขานะครับแสดงออกมาเป็นท่าทางนะครับโดยเลียนแบบท่าทางธรรมชาตินะครับเพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้นะครับ อย่างตัวอย่างในภาพนะครับ ตัวเรานะครับตัวพระนะครับหรือตัวนาง ตัวนางนะครับจะจีบเข้าหน้าอกนะครับ มือซ้ายนะครับ ส่วนมือขวานะครับ จีบแล้วก็ส่งแขนไปด้านหลังนะครับ ส่วนตัวพระนะครับ จีบมือซ้ายเข้าหน้าอกนะครับ แล้วแขนขวาเท้าเอวนะครับ หรือจะเป็นลักนะครับ เอามือทั้งสองข้างหรือแขนทั้งสองข้างทาบไว้ที่หน้าอกนะครับ อันนี้เรียกว่าท่าลักนะครับ ต่อไปนะครับ นาฏยศัพท์นะครับ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำนะครับ ที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทยนะครับ สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงนะครับ นาฏยะนะครับ หมายถึงเกี่ยวกับการฟ้อนรำเกี่ยวกับการแสดงละครนะครับ ศัพท์นะครับ หมายถึงเสียง คำ คำยากที่ต้องแปลนะครับ เมื่อนำคำสองคำมารวมกันนะครับทำให้ได้ความหมายขึ้นมานะครับ การศึกษาทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโขนละครนะครับ ท่าทางที่ผู้แสดงแสดงออกมานั้นย่อมมีความหมายเฉพาะ ยิ่งหากได้ศึกษาอย่างดีแล้วนะครับ อาจทำให้เข้าใจในเรื่องการแสดงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในตัวผู้แสดงเองแล้วก็ผู้ชมการแสดงด้วยนะครับ สิ่งที่เข้ามาประกอบเป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นก็คือเรื่องของนาฏยศัพท์นะครับ อย่างในภาพนี้จะเป็นจีบหงายกับจีบคว่ำนะครับ แล้วก็จะเป็นวงบนนะครับ ก็คือวงที่อยู่ระดับศีรษะนะครับ วงกลางนะครับก็คือวงที่อยู่ระดับหัวไหล่นะครับ วงล่างก็คือวงที่อยู่ระดับเอวหรือเข็มขัดนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวงพิเศษนะครับ เรียกว่าวงบัวบานนะครับ ก็คือจะคล้ายกับวงบนนะครับ แต่ว่าให้หงายท้องแขนขึ้นอย่างในภาพนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นอุปกรณ์การแสดงละครนะครับ การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชุดนะครับ ต้องมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงละครด้วยนะครับ เช่นระบำพัด ระบำนกเขา ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนล่ม เป็นต้นนะครับ อุปกรณ์แต่ละชนิดที่ใช้ประกอบการแสดงจะต้องสมบูรณ์นะครับ สวยงามและสวมใส่ได้พอดีนะครับ หากเป็นอุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้ประกอบการแสดง เช่น ล่มนะครับ ผู้แสดงจะต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่ว วางอยู่ในระดับที่ถูกต้องสวยงามอย่างในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ ต่อไปนะครับ การแต่งกายนะครับ การแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์นะครับ สามารถ บ่งบอกถึงยศนะครับ ฐานะและบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงละครนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะการแสดงโขน การแต่งกายจะเปรียบเสมือนแทนสีกายของตัวละคร เช่น เมื่อแสดงเป็นหนุมานนะครับ จะต้องแต่งกายด้วยชุดสีขาวนะครับ มีลายปักเป็นลายนะครับ สวมหัวโขนลิงสีขาวปากอ้าเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีทั้งทศกัณฐ์แล้วก็พระรามด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่อง การแต่งหน้านะครับ การแต่งหน้านะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ผู้แสดงสวยงามนะครับ และอำพรางข้อบกพร่องของใบหน้าของผู้แสดงได้นะครับ เนื่องจากนี้ก็ยังสามารถใช้วิธีการแต่งหน้าเพื่อบอกวัยนะครับ บอกลักษณะเฉพาะของตัวละครได้ เช่น แต่งหน้าคนหนุ่มนะครับ ให้เป็นคนแก่ แต่งหน้าให้ผู้แสดงเป็นตัวตลกเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการแสดงต่างๆนะครับ ไม่มีสิ่งนี้จะไม่สามารถ ดำเนินต่อไปได้ก็คือ เครื่องดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดงนะครับ การแสดงนาฏศิลป์นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เครื่องดนตรีนะครับบรรเลงประกอบการแสดง ดังนั้นผู้แสดงนะครับจะต้องรำให้สอดคล้องตามเนื้อร้องและทำนองเพลงในขณะเดียวกัน ดนตรีนะครับก็เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญในการช่วยเสริมให้การแสดงสมบูรณ์นะครับ และสามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการแสดงให้สมจริงยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะครับ นักเรียนลองฝึก ทบทวนหรือวิเคราะห์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ